สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ใครบอกเมียคนขับรถบรรทุกไม่สวยวะใครก็พูดไปสวยทุกคน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดัมซิ่งกากมันด่วนครับ
เออส่งซอพูดเนี่ยส่งซอสวยทุกคนส่งซอไม่สู้ส่งเขียวหรอกนี่ดูส่งซอส่งซอไม่กลัวส่งเขียว สไลด์ขึ้นชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้พื้นเรียบ ในรุ่นอะไรพี่พื้นเรียบด้วยนี่พื้นเรียบเขาเรียกพื้นเรียบอ๋อ เอาไปทุบทุบโลกมาเนี่ยเออไม่ชอบ
วันนี้เราเอาเจ้ากระทิงออกมางานนะครับ
นึกว่าดงปีหะ
โอ้เจ้ากระทิงจอดอยู่นู้นนะครับ
โอ้ยฮีโร่เจ็ดร้อยครับ คือคำว่าเล็กรถอะไรก็ได้ไม่ใช่แค่สีม่วงอย่างเดียวนะครับม่วงอย่างเยี่ยวคนขับเลย
ไม่มีแต่
เส้นไหนนี่เลยบอกเส้นวัดแถวว่าเดี๋ยว
น่าจะกลับเส้นบ้านแถวเพราะ
ไอ้มันมันเท่าไหร่นะลูกชายไอ้ เอ่อนี่เจ็ดสิบสี่ใช่ป่ะ
เจ็ดสิบสี่
ถ้าเรากลับนู้นเจ็ดสิบเก้าห่างกันแค่ห้ากิโลอาจจะกลับสะดวก
ครับ
รถเขาสีเหลืองนี่บัมเบิลบีบัมเบิลบี ตกยุด
นี่นะครับทุกคน อืม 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 มันนุ่นหลังได้แค่ข้างนุ่นหน้าได้แค่ข้างเดียว
ก็เพราะมันนู่นลากเยอะไม่ได้เลย
ครับ
ไอ้เจ้าลมหมดอ่ะแกอยู่
แต่เราต้องไม่เปิดแอร์เดี๋ยวเปิดประตูเปิดเครื่องเสียงเราก็ นี่ครับเดี๋ยว โชว์เจ้ากระทิงให้เดี๋ยวรอพี่ท็อปให้เรียบร้อยก่อนนะ
ซ้อมเหรอ เอาไปที่บรรทุกหนึ่งอ่ะ ให้เอาเบอร์แปะที่ประตูคนขับนะครับแปะที่ประตูคนขับย้ำนะครับ เมื่อกี้ทีมงานเดินไปถามนักวิ่งเพชรบุรีครับผมมีเบอร์ไหมแล้วยังไงนักวิ่งบอกมีบ้างเวลาน้อย ไม่ใช่นะครับ
เขาเริ่ม จะเติมลมก่อนนะครับ เปิดไม่ได้นะมันต้อง นี่ครับ คุณก็เขาก็เปิดไฟเช็คกันนะครับ กล้องอาจจะมัวๆหน่อยนะครับ
ใครที่ไม่ได้แข่งแจ็คเก็ตนะครับ
นั่นรถของบาง
รถเข้ามาแล้วนะครับ
บางซีนะครับ ใช่พ่อ